สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับของ New Ford Everest นะครับปี 2022 นะครับขอบ 20 นะครับหรือที่เขาเรียกกัน Ford Next Gen นะครับ Next Generation นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อตัวท็อปเลยนะครับตอนนี้เรามีมาที่ร้าน 1 ชุดนะครับใส่ได้กับรถ Ford 6 รูมาตรฐานทุกคันนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็ Ford Ranger Everest นี่แน่นอน นะครับคุณเอาไปใส่ Mazda BT 50 ก็ได้ นะครับถ้าอยากไปใส่รถตู้ก็มี Hyundai H1 ใส่ได้เพราะ Hyundai H1 เป็น 6 รู นะครับก็ใส่กับล้อ Ford ได้ นะครับลวดลายหน้าตาของเขานะครับก็จะเป็นขอบ 20 นะครับก้านลายวายหน้าเงา นะครับอารมณ์สปอร์ตหน่อยนะครับเหลือบดำนะครับออกเทาๆเข้มข้างใน นะครับฝา Ford นะครับปกติจะเป็น แต่ก่อนถ้าเป็นโลโก้ Ford ฝา Ford มันจะเป็นฝาสีน้ำเงิน นะครับหรือสีฟ้าตอนนี้เป็นสีออกสีดำแล้วนะครับอารมณ์สปอร์ตดุดัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับล้อแท้ นะครับตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยจะมีตาโฟโมโคไม่ก็ตาฟอร์ด นะครับมีอยู่2อย่างอันนี้เห็นไหมครับ ตาโฟโมโคนะครับล้อฟอร์ดเวลาผมไลฟ์เนี่ยถ้าไลฟ์ประมาณ10ล้อ8ล้อจะเป็นตาโฟโมโค นะครับก็คือผู้ผลิตให้กับฟอร์ดถ้ามีตานี้คือล้อแท้นะครับ แล้วก็เป็นขอบ20นะครับขอบ20กว้าง8นิ้ว
นี่
นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่55นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่55นะโอเคนะครับก็ได้เป็นล้อตัวท็อปขนาดใหญ่ นะครับลูกค้าหลายท่านมักจะถามผมนะครับว่าขอบ20น้ำหนักหนักไหมนะครับผมลองยกให้ดูเลยนะหนัก รถโอก็หนักอยู่นะครับแต่ว่ามันก็มาด้วยความแข็งแรง นะครับถ้าคุณอยากได้ล้อเบาคุณต้องไปซื้อพวกล้อ flow forming หรือล้อฟอร์สซึ่งราคามันก็แพง นะครับล้อตัวนี้จริงๆเบิร์กศูนย์ก็แพงนะครับแต่ว่าคุณจ่ายในราคาซื้อกันถอดรถเนี่ยไม่แพงแล้วก็ได้ล้อแท้ไว้ใช้ นะครับล้อพวกนี้ดีไซน์มาตามกำลังเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นถ้ามันใส่ใช้งานกับเครื่องตัวท็อป ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเครื่องตัวรองก็ใส่ได้นะครับกำลังเครื่องยนต์มหาศาลพวกนี้ นะครับสนใจสอบถามมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงพร้อมเปลี่ยนเลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ